ถ่ายไว้มันดีอย่างเวลาเราประกอบอาจจะผิดอาจจะถูกเนี่ย
อ๋อ <laughs> เราก็ยังเห็นอันนี้ได้
ครับ มีเปิดมีลูกค้าโทรมาถามก็มีเบอร์โทรในเฟซอยู่ แต่ผมไม่ค่อยรับโทรศัพท์ จริงทำเร็วเกินไปที่คิดค่าแรงไม่ได้
ครับ
มันถอด5 นาทีได้ มันต้องใช้เวลาถอดสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
เข้าต่อเข้า ใส่ไม่เข้า ของนาวาร่าทำมาดีนะวานเนี่ย
อ๋อใช่แล้ว
ครับดีกว่าวีโก้ของอะไรเนี่ย
ครับ พอดีเดี๋ยวนี้มันมีเฟซมันมี YouTube ไง มีปัญหาดูร้านนะเมื่อก่อนถามคนรู้จักเอง
ครับต้องอย่างนั้นอ่ะ
เขาก็จะถามกันไป
แล้วร้านเนี่ยมันดีอยู่แต่ช่างอ่ะทำอ่ะ ปีไม่ผ่าน ผมถึงรับงานทีละคันไงผมจอดขวางอย่างนั้น จอดขวางก็จะทำแค่คันเดียว แต่หาช่างเครื่องเก่งไม่มีหาไม่ได้ งานออกกล้อง ครับ แต่อุดรคนเก่งเยอะด้วย
ครับ
ช่างเก่งๆมีเยอะอุดรน่ะ
มีร้านไหนแนะนำไหมครับ
ที่ต้องถามคนเคยเข้าอ่ะเข้าร้านอ่ะ
ไม่ที่จะไปนี่อยากคงไม่ไปศูนย์มันแล้วแหละ ถ้ามันทำให้มาประมาณนี้นะ
ถ้าสูงเขาจะเปลี่ยนอย่างเดียว
ก็
แต่พวกนั้นต้องช่างเฉพาะทาง
ไม่เอาล้อเนี่ยครับ
อ๋อล้อ
ล้อแบบไปเปลี่ยนก็สลับยางตลอดนะ
ต้องตั้งแบบผมอ่ะถ้าไม่ด่วนก็ตั้งแต่ถ้าด่วนก็ไปก่อน
อ๋อ
ที่เปลี่ยนร้านตั้งศูนย์ใหม่ ถ้าไม่ด่วน
ใช้เวลานานไหมถ้าตั้ง
ก็ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อประมาณชั่วโมง
ครับ ตั้งแล้วก็ลอง พวกงานทุนก็ยังไม่ได้
ให้ได้ไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวตั้งให้
ไม่ว่างไหมอ๋อ
ครับถ้าจะตั้งก็ตั้ง ว่าที่อยากตั้งไม่ใช่อะไรผมเห็นกินยางแล้ว
นะ <laughs> ไม่ผมวิ่งทางไกลอยู่ไง
มันหงุดหงิด ผมเห็นกินยางแล้วรับไม่ได้
กลัวนี่ครับ
ยางที่ใหม่เอี่ยม
ครับ
ยางไม่ถึง2 ปียาง
เอาสอง ปีกว่าๆกับ2 ปีเนี่ย
อ้าวแค่นั้นแหละ แล้ววิ่งกี่หมื่นโลแล้วยางน่ะ
โอ้ย20,000พี่
ยางพี่วิ่ง20,000 โล
ประมาณ
ยางต้องใช้กี่หมื่นโลใช้40,000 60,000 โล
ครับ
20,000 โลหมดแล้วเหรอ
เพราะปกติผมอยู่กรุงเทพครับ
นั่นแหละ
ก็พอเวลามาทำงานก็นานๆได้ใช้ครับไม่ค่อยได้ใช้
ครับผม ใจอยู่
แต่ใช้ทีก็วิ่งยาว ทั่วภาคอีสานนั่นแหละ
ไป แล้วแต่ เรียบร้อยจบ มัน